น้องพีจะมีแฟนมีตเมื่อไหร่น้องพีตอบ
น้องพีจะอะไรนะ
มีแฟนมีตเมื่อไหร่
แฟนมีตเมื่อไหร่ ก็ใกล้ๆแล้วนะ ก็ใกล้ๆแล้วนะ
อืม
ก็จ่ายตังค่าฮอไปแล้วอ่ะ
อ๋อ MGM Grand ฮะ ใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ของานใหญ่ๆ
งานใหญ่ไหมงานใหญ่ไหม ราชมัง
ราชมัง
โอ้ย
ปิดห้างนี้ดีกว่า
เฮ้ย แล้วเขาจะดูกันยังไงครับ จะดูกันยังไงอะ
รอติดตามนะครับรอติดตาม
อะไรนะฮอใหญ่ไหมฮอใหญ่ไหม Impact ไหม
Impact ไหม แบบมุมมิบแบบมุมมิบ
อะไรนะ
แบบว่าเป็นเก็บไว้เป็นความลับไง Impact ไหมเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้แล้วจริงๆ
อ่ะ ครับ